ตาลอยเลย
โอเค
สองกันนะคะวันนี้มาร่วมงาน vivo X Carnival เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสที่จะมีงานเปิดเราจริงๆไม่ได้เยอะมากนะครับผม
ดีใจ
แล้วก็เราช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งกับเรื่องของ World Tour ด้วย ยุ่งกับเรื่องกิจกรรมภายในของบริษัทด้วยอะไรเงี้ยครับ เพราะพอมีโอกาสได้มาร่วมงานที่มีโอกาสเจอคนเนี่ยก็รู้สึกดีใจเหมือนได้เติมพลังครับ
น็อตล่ะ
สำหรับน็อตก็คือวันนี้เหมือนมาคือเราเพิ่งบินกลับมานะครับแล้วพอมาถึงมาเจอบรรยากาศที่ทุกคนมารอพวกเราอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนได้กลับมาเติมพลังอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปอีกรอบนึงก็เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยครับขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
พูดถึง vivo พูดถึง vivo กับ Carnival หน่อยเป็นไงคะพูดถึงผลิตภัณฑ์
ครับก็คืออย่างที่ผมได้บอกไปว่าเราอะรู้จักอยู่แล้วทั้ง vivo แล้วก็ Carnival นะครับผม vivo ก็เป็น บริษัทแล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยใช้งานกันเยอะมากๆ แล้วใช้ง่ายด้วยผู้ใหญ่ก็ใช้กันเยอะอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็วันเนี้ยตัว vivo เองอะก็มาร่วมงานกับ Carnival ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาเจอกันได้ยังไง ซึ่งเขาไม่ควรจะมาเจอกันเลย แต่เขาก็มาเจอกันได้ ก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
สำหรับน็อตชอบลูกเล่นสำหรับที่เป็นด้านหลังที่เปลี่ยนสีได้เมื่อมันเจอแสง
อ่า
UV อะไรเงี้ยครับก็เป็นลูกเล่นที่แปลกใหม่สำหรับน็อตก็ไม่เคยเจอน่าสนใจมากครับ
ครับผม
ฝากเลยค่ะฝาก vivo ให้แฟนๆหน่อย
ก็ขอฝาก vivo กับแฟนๆด้วยนะครับที่หลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลองหรือว่าไปลองเล่นที่ช็อปก่อนได้ว่าลูกเล่นมันเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ได้ใช่ ครับใช่อย่างที่น็อตบอกเลยก็ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานเป็นยังไงนะกล้องเป็นยังไงหรือว่า
อืม
interface ภายในเป็นยังไงเนี่ยไปลองได้ที่ช็อปก่อนเขามีเครื่องให้ลองแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราเหมาะกับตัวไหนตัวไหนเหมาะกับเรากล้องเป็นยังไงไปลองถ่ายได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
อ่ะถามถึงเราเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์ตกลงสิงคโปร์มีอะไรคะ
<laughs> มีบักกุเต๋มีข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สิงคโปร์ ครับสิงคโปร์ก็สิงคโปร์มีดีสิงคโปร์มีดีเพราะว่ามีพวกเราเอ้
ครับผม เอ้ย
ย
อะไรครับเนี่ย
จริงๆก็ จริง
เลี่ยงเก่งเลี่ยงเก่ง
<laughs> อ๋อ
ๆต้องขอบคุณแฟนๆนะครับเราดีใจมากเพราะว่าภาพตอนที่เรานึกไว้เนี่ย
ครับ อืม
เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีแฟนๆที่คอย support มากขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผมตอนที่เราเจอโชว์เริ่มต้นขึ้นมาแล้วโอ้โหแฟนๆกรี๊ดกันเสียงดังมากๆตอนนั้นอ่ะเพิ่งเริ่มยังไม่เริ่มโชว์เลยอ่ะแต่แฟนๆกรี๊ดแล้วตอนนั้นคือข้างในคืออย่างนี้แล้วนะ สั่นแล้วรู้สึกแบบตื้นตันมากอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆต่างชาติด้วยแล้วก็แฟนๆคนไทยด้วยเหมือนกันที่อุตส่าห์บินตามไปดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
ว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นนะเพราะแบบเอ้ยเราผ่านมาหลายเวทีแล้วแต่ว่าพอไปถึงตอนเปิดตัวจริงๆอ่ะก็ ตื้นตันจริงๆนะทุกคนกรี๊ดดังมากทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็แบบ ส่งพลังมาให้พวกเรามากๆครับ
ถือว่าเป็นแบบว่า world tour นอกประเทศครั้งแรกของพวกเรา ได้ต้อนรับอย่างนี้อะเราแบบยังไงบ้างในทีมคุยกันยังไงบ้างคะ
ยังไงนะครับผม
เป็นที่แรกที่เราออกนอกประเทศไป world tour ใช่ไหมคะที่สิงคโปร์ในทีมมีคุยกันยังไงบ้างแบบว่าแฟนคลับต้อนรับเยอะขนาดนี้
อ๋อก็
ทุกคนดีด
ดีใจ
<laughs> ทุกคนมีพลังทุกคนตื่นเต้นทุกคนคึกคักมากเลยครับเหมือนกับ fresh ทุกคน fresh แบบ คือหลังเวทีก่อนจะออกไปทุกคนก็จะแบบรวมพลังจับกันแล้วทุกคนแบบให้กำลังใจกันและกันดีมากๆครับ
คือเราอาจจะเป็นมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเวลาก่อนจะโชว์หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เราทำร่วมกันเนี่ยเราจะบูมกันก่อนเราจะมากอดคอกันแล้วก็จะมาคุยกัน
กอดคอคุยกัน
วันนี้เริ่มงานยังไงเป็นพลังไงส่งความสุขให้ใครเราก็จะเริ่มกัน
ให้กำลังใจกันพูดให้กำลังใจกันตลอด
ใช่หลังจบงานเราก็จะมากอดคอกันมาพูดถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างเรา happy แค่ไหน
ใช่
ผมรู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมที่เริ่มต้นก็ได้รับสิ่งที่
อืม
สุดยอดกลับคืนมาครับ
ดีมาก
เห็นตอบแบบว่าโพสต์รูปเยอะอะไรเงี้ยค่ะเป็นตากล้องของวงไอของทีมเลยไหมหรือยังไง
อ๋อ ก็คือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าอยาก capture ภาพความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแต่ว่าทุกรูปที่เราถ่ายเราก็จะบอกน้องกับถ่ายได้ไหมโพสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้แฟนๆได้เห็น moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนข้างในอ่ะเราเห็นมันมีความสุขมันสนุกมากอยากให้คนอยากแชร์ให้คนข้างนอกได้มีความสุขด้วยเพราะรู้สึกว่าความสุขบางอย่างมันควรจะแชร์ร่วมกัน
อืม อืม
มันจะสุขมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีแบบว่า moment รูปหลุดรูปอะไรที่แบบว่าสนุกสนานมาโพสต์เพิ่มเติมให้แฟนๆได้ฟินอีกไหมคะเนี่ย
ยังมีอยู่ไหมหรือว่าโพสต์หมดแล้ว
จริงๆจริงๆมีเยอะครับแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่มันสามารถที่จะโพสต์ใน Public ได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องที่เราจะควรเก็บไว้ ในความทรงจำของพวกเราเองก็ต้องเลือกที่จะเก็บไว้ตรงนั้นดีกว่าครับ
เดี๋ยวทริปต่อไปเป็นเกาหลีเนาะ เตรียมความพิเศษให้แฟนๆเกาหลียังไงบ้างคะ
ก็ อยากให้รอติดตามดีกว่าครับในความพิเศษเนี่ย
ไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
เอ้ยรอดูได้ครับรอชมได้เกาหลีครับ
อ๋อ
ภาษาเกาหลีต้องมาแล้วปะคะ
คือ ก็ต้องนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกประเทศทุกเมืองที่เราไปอ่ะต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเมืองนี้ต้องพิเศษกว่าเมืองนี้เมืองนี้ต้องดีกว่าเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยเราทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานที่มาตรฐานเดียวกันแต่ว่าผมมั่นใจได้เลยว่าทุกคนเต็มที่ทุกเมืองแน่ๆเพราะว่ายิ่งพอได้ยินเสียงกรี๊ดได้เห็นผลการตอบรับของแฟนๆอ่ะพลังมันมากกว่าเดิมพี่เข้าใจใช่ไหมเวลาอยู่บนเวทีอ่ะเราซ้อมมาฮะเราซ้อมมาเรามั่นใจว่าเราซ้อมมา100แล้วนะแต่พอเราเห็นแฟนๆได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนๆอ่ะพลังเรามากกว่า100อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าคอยติดตามได้เลยว่ามันจะสุดแค่ไหนครับ
<laughs> จริงมาก
และอย่าง
ครับ
เอาตอนนั้นก่อน
ไม่จะบอกว่าคือเวลาแฟนคลับกรี๊ดหรือว่าตบมือให้กำลังใจอ่ะพวกเราแบบมันมาจริงๆนะ
น็อตร้องไห้ทุกคนรู้ใช่ไหม
ไม่คือไม่คือแบบเวลาสมมติว่าแบบเราจะต้องเต้นท่าเนี้ยคือตอนก่อนเริ่มเราก็จะเต้นแบบก็เต้นปกติแต่ว่าพอมีพลัง support อ่ะมันมาจริงๆ energy มันมาจริง
ใช่ อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นเปียโนใส่ชุดสีขาวเล่นเปียโนน็อต
ๆครับ ครับใครครับ
ยังไม่ทันได้เริ่มเพลงเลย
อ๋อ
แฟนๆกรี๊ดน็อตน้ำตาไหลแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ร้องเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบมัน
ครับ ไม่ได้ลองเลย จริงๆนะขอบคุณ
พลังของทุกคนอ่ะมันทำให้เรารู้สึก overwhelm
จริงเป็นพลังบวกจริงๆพลังของทุกคน
ครับผม
เชื่อว่าแบบแต่ละประเทศเนอะเราต้องมีแบบว่าความประทับใจอะไรเงี้ยอันนี้ขอสิงคโปร์หน่อยสิเราสองคนประทับใจอะไรกันบ้าง ที่ไป
สำหรับ
ที่เวที
สิงคโปร์นะครับเราชอบก็หลายๆอย่างอาหารอร่อยบักกุเตะอร่อยข้าวมันไก่อร่อยแล้วก็ผู้คนน่ารักแฟนคลับ support แล้วก็ชอบบ้านเมืองก็สวยด้วยแล้วก็เป็นระเบียบอะไรเงี้ยครับชอบมาก
<laughs> คือทุกคนพี่หัวเราะเพราะว่าน็อตพูดว่าบักกุเตบ่อยมากเพราะว่าเรามีพี่ปอนคือพี่ปอนเนี่ย
อ๋อ มันอร่อยอร่อยเราไปกินหลายรอบนะ
ใช่คือพี่ปอนอ่ะเขาเป็นประธานค่ายเนาะแล้วเขาเคยไปสิงคโปร์บ่อยมากแล้วเขาจะรู้ที่กินเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกนี่ร้านนี้อร่อยมากๆต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปลองกินเขาก็พาเราทุกคนเนี่ยเลี้ยงทุกคนเลยนะทั้งเราแล้วก็ทีมงานไปกินบักกุเตกันเฮ้ยแล้วมันอร่อย
อ่า มันอร่อยจริงๆใช่
อร่อยจนเราแบบต้องกลับไปซ้ำอีกรอบนึงอ่ะ คือไปแค่เรามีเวลาแค่ไม่กี่วันแต่เราไปกิน 2รอบเลยร้านนั้นอ่ะ
เราไปกินกันสองรอบอ่ะใช่
ต้องบอกแล้วนะว่าที่ไหนเนี่ยจะต้องมีตามรอยแล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ไปได้ไปได้ไปได้เลย
<laughs> คิดว่าทุกคนน่าจะสืบได้แต่เนาะ
น่าจะทราบ
ร้านไหนเรื่องใหญ่
เพราะเราก็ลงเรา
เป็นร้านดังนะเป็นร้านดัง
ลง story กันอยู่นะเรา tag ร้านด้วยถ้าแฟนๆตามกันน่าจะเห็นว่าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างไปเกาหลีเนี่ยเราเตรียมภาษาเกาหลีแล้วลองซ้อมๆสักนิดนึงไหมคนเราไปโชว์สักหน่อยไหมเออ
เอ้ ย
เฮ้ยอันยองอันยองเซโย
เอาก่อนไหม
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะก็มีแนะนำตัวมีอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
แล้วตองลองสักนิดนึงไหมเออนิดหน่อยนิดหน่อย
안녕하세요 저는ตองฮามิดา <laughs> คือจริงๆเราก็ภาษาทุกที่เนี่ยเราจะเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักเพราะเราเชื่อว่า
อ่า
เราบินไปในประเทศนั้นก็จริงแต่เราค่อนข้างมั่นใจว่า แฟนๆจากหลายๆประเทศเนี่ยก็จะบินมาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยใครใกล้ประเทศไหนสะดวกประเทศไหนก็จะบินไปประเทศนั้นเราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นภาษากลางที่เราทุกคนอ่ะควรจะใช้สื่อสารกับแฟนๆเลยเป็นหลักครับ
อ่ะงั้นถามถึงโปรเจกต์ต่อไปของ Be On Cloud หน่อย มีอะไรพอ spoil ให้แฟนๆแบบว่าได้ลุ้นมากกว่านี้บ้างไหม
อ่าตอบได้แค่ว่าปังมากแน่ๆครับอยากให้ทุกคนรอดูมันปังจริงๆครับ
ใช่อย่างที่เมื่อกี้ก็พิธีกรก็ถามว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างเราก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณเป็นแฟนคลับ KinnPorsche แล้วก็เป็นแฟนคลับพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะทราบกันดีว่า Be On Cloud เราค่อนข้างจะเซตมาตรฐานการทำงานที่ค่อนข้างที่จะอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้หมายความว่าเรา อยากทำให้มันเกินคนอื่นนะแต่ว่าเราอยากทำออกมาแล้วมันรู้สึกว่าเราภูมิใจในผลงานของเราตัวคนทำเองตัวทีมงานเองอยากให้ผลงานที่ทำออกไปแล้วเนี่ยเขากลับมารู้สึกภูมิใจในผลงานของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลงานที่จะออกมาต่อจากเนี้ยมันต้องผ่านการคิดที่นานพอสมควรการเตรียมการที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วนี่แหละคือผลงานของเราและมันใกล้แล้วผมเชื่อว่าในเร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นโปรเจกต์ที่ทางบริษัทแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยเตรียมการกันมาอย่างยาวนานนะครับผมก็รอดูว่าบริษัทจะประกาศอะไรออกไปแต่ว่าปังแน่นอนครับ
ก็อยากเสริมให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบริษัทเราด้วย ฝากให้ BOC ก็คือหลังบ้านเราทำงานกันหนัก
หนักจริง
เราไปทั้ง World Tour เรายังต้องเตรียมโปรเจกต์ต่อๆไปอีก
ๆใช่
ก็ขอกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเราด้วยนะครับ
ใช่
แต่ว่าโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นแบบว่าทั้งคนทุกคน16คนรวมกันเล่นรวมกันหรือว่าจะมีแยกแยกแต่ละกลุ่มอะไรยังไงบ้างคะ
อืม จริงๆอ่ะตอบไม่สามารถตอบเรื่องนี้ได้เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขาก็ต้องเป็นข้อมูลของภายในนะครับแต่ว่า มันไม่ได้มีโปรเจกต์เดียวนะครับผมเขาก็พยายามจะคิดหลายโปรเจกต์แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จะทยอยบอกอะไรออกมาบ้างเนี่ยก็ต้องรอทางบริษัทก็ประกาศออกมาคอยติดตามทางเพจของ Be On Cloud แล้วกันนะครับ
อ่ะถามถึงน็อตเนาะเห็นว่าเพิ่งเปิดร้าน เป็นยังไงบ้างคะตอนร้านอะไรยังไงอยู่ตรงไหนโปรโมทนิดนึง
ขายช่วงเวลานี้แหละช่วงเวลานี้แหละ
อ๋อช่วงเวลาขายของแล้วเหรอ ก็ขอฝากร้านเนื้อย่างนะครับ ชื่อร้าน More Meat on the Roof นะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนนราธิวาสนะครับ ระหว่างซอย 15 กับ 17 อยู่ตรงกลางเลยครับ
อืมครับผม อร่อยต้องไปกินมาแล้ว
เมนูแนะนำเมนูแนะน
เมนูแนะนำ
เมนูแนะนำนะครับ ก็เป็นตัวอันใหม่จะเป็นลิ้นวัว แต่เป็นของเราจะหนาหน่อย
ชอบมาก
ก็จะกินแล้วได้เนื้อนุ่มมากครับ
ไปลองมาแล้วครับอร่อยจริงเขาใช้เนื้อคุณภาพมาก
ใช่ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ใครดวงดีจะได้แบบไปทานฝีมือของ
อุ้ยอนาคตจะมีอันที่เป็นเมนูของน็อตครับเดี๋ยวรอทุกคนฝากติดตามด้วย
อ่า
ำอนาคต
คาดหวังแล้วนะ
ครับได้เลย
เสียต้องเขาเป็นเสียแล้วอ่ะต้องคอยเกาะแล้วใช่ไหม
อุ้ย
อ่ะแล้วของตัวต๋องเองนะคะมีแผนจะทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ตองยังไม่ได้มีร้านอะไรเป็นกิจลักษณะแต่ว่าก็มี plan เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็คอยดูว่าเราจะทำอะไรออกไปอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีแฟนคลับคอย support มากแค่ไหน
อ่ะ
แฟนคลับน่ารักมากนะ คือที่ร้านก็บอกว่าแฟนคลับมาตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วมีแบบว่าไปเจอน็อตบ้างหรือยังคะ
ยังไม่เจอครับยังไม่มีโอกาสเจอ
แต่ว่าถ้าช่วงนี้ก็อาจจะได้เจอใช่ไหมอาจจะแบบมาเปิด
ใช่ครับพอดีช่วงนี้เราเตรียมตัวอยู่ World Tour อะไรเงี้ยครับ ก็เลยยังไม่ได้ไปเท่าไหร่ แต่ว่าแอบดูกล้องวงจรปิดตลอด <laughs> แอบดูกล้องตลอดครับ
อ่า โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ